มีผู้กล่าวว่าการที่สอนว่าตายแล้วศูนย์นั้นเป็นการชี้ทางให้ฆ่ากันโกงกันทำนองจะเลงให้เข้าใจว่าท่านอาจารย์สอนอย่างนั้นนี้จะว่าอย่างไรครับเออทำไมจะเลงว่าอาจารย์สอนอย่างนั้นเพว่าตายแล้วสูนมนันเป็นมิจฉาทิฐิของเดรัจถีอื่นที่เขาเห็นว่าอย่างนั้นมันชวนให้ฆ่ากันโกงกันมันก็ก,ก็ก็ได้มันอาจจะจริงตามเขาว่าก็ได้ ที่มันไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ได้สอนว่าตายแล้วศูนย์ <c oughs> แล้วก็ไม่ไม่ไม่ไม,ไม่มีส่วนที่จะเกี่ยวที่จะพูดด้วยจะจะเกี่ยวข้องด้วยว่ามันสอนกันว่าควรจะสอนอย่างนั้นเราสอนเรื่องทำดีดีทำชั่วชั่วจนกว่าจะไม่อยากดีไม่อยากชั่วก็สอนเรื่องเนื้อดีเนื้อชั่ว เรื่องตายแล้วเกิดหรือตายแล้วศูนยนี่มันเป็นความเห็นที่เห็นผิดแล้วว่าออกมาเราเขาก็ยืนยันว่ามันแล้วแต่เหตุปัจจัยมันจะตายดีหรือเกิดดีมันก็ต้องทำเหตุปัจจัยที่ดีอย่าทำเหตุปัจจัยที่ชั่ว แ้ตัวปัญหาที่แท้จริงของพระพุทธศาสนาอยู่ที่ว่าต้องการจะไม่เวียนว่ายตายเกิดจึงไม่มามวมาพูดว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญให้มันเสียเวลาพูดว่าทำอย่างไรมันจึงจะไม่เวียนว่ายตายเกิดนั่นก็คือหยุดไอ้ความคิดว่าตัวตนเสียอย่ามีความคิดว่าตัวตนถ้ามันเป็นเพียงไอการปรุงแต่งของสังขารทั้งหลาย เมื่อไม่มีตัวตนแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเวียนว่ายตายเกิดเลืออยู่แต่การปรุงแตง่งของสังขารทั้งหลายเป็นกระแสะแห่งปฏิจจสมุปบาทถ้าเป็นตามธรรมชาติแล้วมันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีน่ารักไม่น่ารักไม่มีที่ว่าบุญหรือบาปนเป็นตน้นมันมีแต่กระแสะแห่งอิทธ,ธิปัจจตา อยา่าไปเห็นว่ามันเป็นบุญหรือเป็นบาปมันไม่เป็นอะไรทํานองนั้นมันเป็นแต่กระแสแห่งอิทธิปัจยตาใครไปพูดว่าตายแล้วเกิดตายแล้วสูญกับอิกระแสอิทธิปัจยตาคนนั้นมันก็โง่เองนะเพราะมันไม่มีความเป็นอย่างนั้นมันไม่มีตัวตนในกระแสแห่งอิทธิปัจยตา แล้มันใครจะตายใครจะเกิดใครจะบุญใครจะบาปใครจะนรกใครจะสวรรค์มันก็ไม่มีเรื่องปฏิจจสมุปบาทหรืออิทปัปปัจจตามีความสําคัญสูงสุดประเสริฐที่สุดอย่างนี้คือเป็นเรื่องที่ทําให้มองเห็นว่าโอ้มันไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีอะไรมีแต่กระแสแห่งอิทปัปปัจจตาเนี่ เป็นหัวใจของพุทธศาสนาสูงสุดไม่มีพุทธไม่มีาศาสนาไหนเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงรัสว่าอิทัปปัจจตาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นตัวแท้ของพุทธศาสนาเป็นอาธิกรหมจันทร์จึงมีคำสัตว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทในตอนนี้ว่าการเห็นธรรมในพุทธศาสนานั้นคือเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดเห็นปฏิจจบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นเห็นธรรมท่านพยายามเห็นธรรมที่แท้จริงก็จะเห็นพระตถาคตเห็นธรรมทิแท้จริงคือปฏิจจสมุปบาท นันความจริงของของปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือพระตถาคตเราอาจจะเข้าถึงพระตถาคตได้หรือเป็นพระตถาคตเ,อ,เองก็ตามใจเพราะการเข้าถึงปฏิจจสมุปบาทคือการตัดสู้ปฏิจจสมุปบาทต,ตามแบบของพระพุทธเจ้าคือการถึงพระพุทธเจ้าเข้าถึงพระพุทธเจ้ามีจิตใจเหมือนพระพุทธเจ้า ต่างกันแต่ว่าเราต้องเรียนคําสอนจากพระพุทธเจ้าพระพุทธาทัษฐานสรุเองมันมีเท่านั้นแล้เรื่องตายแล้วสู์เราไม่ได้พูดเป็นเรื่องของเดรัจฉีอื่นไม่ใช่เดรัจฉีนี้